ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าทำข้อสอบผ่าน ฝันว่าทำข้อสอบผ่านแปลว่าอะไร คุณไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณเป็นคนที่แบบ มีความสามารถรอบตัว เก่งอ่ะ คุณอ่ะ เป็นคนที่มีความรู้ดีมากอ่ะ แบบระดับ professional เลยเนี่ย ไพ่ใบนี้คือคนที่มีความรู้มาก เนี่ย magician กับเนี่ยแม่มด พ่อมดแม่มด แล้วก็เป็นหนอนหนังสือด้วย ชอบอ่านหนังสือมาก คุณจะประสบความสำเร็จ ทางด้านการเรียนการศึกษาไพ่ใบนี้คือจะสอบได้คะแนนดีมาก จบแน่นอน ถ้าหากท่านกำลังเรียนมหาลัยอยู่ ท่านจะสอบได้คะแนนดี หากท่านกำลังเรียนมหาลัยอยู่ ท่านจะสอบได้คะแนนดี สอบผ่านทุกวิชา คุณเป็นคนที่ใบนี้คือคุณอะสามารถทำงานได้หลายด้าน คุณเป็นคนที่มีความรู้มาก คุณเป็นคนที่ทำงานได้หลายด้าน คุณเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะ เพราะคุณชอบอ่านหนังสือ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มันมีเพศตรงข้าม อยากจะเข้ามา ขอความรักจากคุณ มีเพศตรงข้าม อยากจะเข้ามา ตามจีบคุณอะ แต่คุณมีบุคลิกที่คนเข้าถึงยาก คุณเป็นคนลึกลับ คุณเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากกว่าที่ตัวคุณคิด เลขนำโชค 7 3 7 7 3 7 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ